ปีมะเส็งกันยา 68 นะคะ ชาวปีมะเส็งกันยา 68 จะได้โชคลาภนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่อาจจะมาจากงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการ หรือมีโอกาสทั้งที่เป็นลาภลอยด้วยนะคะ ชาวปีมะเส็งนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคะ ก้อนใหญ่มากเป็นโชคลาภของชาวปีมะเส็ง แต่สิ่งที่ชาวปีมะเส็งต้องระวังในช่วง เดือนกันยาก็คือว่าความขัดแย้งปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทจากบริวารผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าให้ระวังนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ แต่สถานการณ์การเงินแม้แต่เรื่องการเงินก็เหมือนกันระวังขัดแย้งขัดผลประโยชน์ทางการเงินอาจจะก่อเกิดปัญหาการความขัดแย้งการไม่ลงรอยกันในหลายๆเรื่องนะคะ ปีมะเส็งกันยา 68 ส่วนเรื่องความรัก คนโสดแนะนำให้โสดไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งอยากมีคู่ช่วงนี้ถึงเข้ามาก็ไม่ลงรอยไม่คลิกไม่ตรงกันนะคะจริตไม่ค่อยถูกกันนะคะปล่อยผ่านไปก่อนไปเน้นงานเน้นธุรกิจนะคะคนที่มีคู่อยู่ในสถานะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามนะคะ ช่วงนี้นะคะถ้าคุณใจเย็นแล้วก็สงบสติอารมณ์ได้ความรักความสัมพันธ์คุณจะไปได้ด้วยดีแต่ถ้าคุณใช้คำพูดคำจาหรือความรุนแรงในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการใช้อารมณ์พวกนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแย่และก็ดิ่งลงไปในทิศทางที่ไม่ดีขึ้นค่ะ